สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการถักกระเป๋าจิ๋วใบนี้นะคะ ใช้สำหรับทำเป็นพวงกุญแจหรือของชำร่วยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีไหมพรมสีพายเลือกสีตามชอบนะคะ เข็มโครเชต์วันนี้จะใช้เบอร์ ห้าทับศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ มม.นะคะ เริ่มต้นนะคะ คล้องไหมเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เราจะถักงานเป็นวงกลมเป็นก้นหอยนะคะ เกี่ยวเข้ามาหนึ่งครั้ง แล้วก็เกี่ยวอีกหนึ่งนะคะ จะต้องรูดได้แบบนี้นะคะ ถักคอทอหรือถัก X นะคะ ไปหกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จากนั้นรูดให้ชิดนะคะ แบบนี้ เราจะถักวนนะคะ ตรงนี้จะได้งานหกหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ถักวนไปเลยนะคะ ถัก V ลงในทุกๆหลักนะคะ ถัก X ไปหนึ่งครั้ง แล้วครั้งที่สองลงในที่เดิมนะคะ หลักละสองนะคะ แล้วเราก็ขั้นไหมไว้ หนึ่ง สอง อันนี้คือหลักที่หนึ่งที่เราจะจบนะคะ ถักไปให้รอบนะคะ หลักละสอง หนึ่ง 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 สอง สุดท้ายนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ เมื่อจบแถวที่สอง เราจะได้ทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ จะเพิ่มขึ้นทีละหกนะคะ แถวละหกหลัก แล้วก็เอา marker ออก เริ่มถักหลักที่หนึ่งที่ marker นะคะ ในแถวที่สามให้ถัก X แล้วก็ V นะคะ X อันนี้คือหลักที่หนึ่งแล้วก็ marker ไว้นะคะ เพราะการถักวนถ้าไม่มี marker ก็จะจบงาน นับยากนะคะ X แล้วก็ V ในหลักที่สองนะคะ ก็คือ X สองครั้งในหลักเดียวกัน หนึ่ง ที่เดิมนะคะ สอง ก็เป็น X V นะคะ ทำไปหกครั้งนะคะ ทั้งหมดหกชุด X ต่อไปหลักถัดมา V หนึ่ง สอง X V X V ต่อไป X แล้วก็ V ชุดสุดท้ายก็เหลือสองหลักก็คือ X แล้วก็ V นะคะ จะลงตัวพอดี นะคะ แถวถัดมาแถวที่สี่ ถัก สอง X แล้วก็ V นะคะ แถวนี้จบแล้วจะได้สิบแปดนะคะ หนึ่ง แล้วก็ marker ไว้นะคะ ในหลักที่หนึ่ง สอง แล้วก็ V นะคะ ทำไปให้รอบนะคะ สอง X แล้วก็ V อันนี้จบแถวที่สี่นะคะ ต่อไปเราจะเริ่มถักลายนะคะ โซ่สอง นะคะ ข้ามหนึ่งหลักนะคะ ถัก F ในสองหลักถัดมา หลักละหนึ่ง พันหัวเข็ม ข้ามหนึ่ง ถักหนึ่ง F พันหัวเข็ม ถักอีกหนึ่ง F ในหลักถัดมา ปลดทีละสอง แล้วเกี่ยวทั้งหมดนะคะ ต่อไปเราจะถัก เป็นกลุ่มนะคะ ถักพับโดยถักในหลักนี้นะคะ ที่เราข้ามนะคะ พันนะคะ แล้วก็ย้อนกลับมาตรงนี้นะคะ ที่เราข้ามไว้นะคะ แทงไปแบบนี้นะคะ เกี่ยวไหม แล้วก็ดึง ให้สูงแบบนี้ทำทั้งหมดสามครั้งนะคะ จับไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ลงที่เดิม ครั้งที่สอง เกี่ยว พันนะคะ ครั้งที่สาม ลงที่เดิม เกี่ยว แล้วก็ดึงขึ้น จะได้แบบนี้นะคะ จะมี สอง สี่ หก เจ็ดห่วงจากนั้นพันหัวเข็มเกี่ยวผ่านทั้งหมดนะคะจะได้แบบนี้ จากนั้นทำต่อไปให้ให้รอบนะคะโดยพันหัวเข็ม ข้ามหนึ่งหลักนะคะ ทำในหลักถัดมา สอง เอฟ นะคะลายเดิมเลย ปลดทีละสองพันหัวเข็มปลดทีละสองนะคะ อีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวเข้ามามีสามพัน ปลดสองห่วงเหลือสองห่วงแล้วก็พันแล้วก็เกี่ยวผ่านนะคะ แล้วก็ทำพับแบบนี้นะคะ ในหลักที่เราเว้นดึงสามครั้งนะคะ หนึ่ง พัน สองพัน สามแล้วเกี่ยวผ่านทั้งหมดนะคะพันก่อนแล้วก็เกี่ยวผ่าน แล้วก็พันข้ามหนึ่ง ข้ามหนึ่ง ทำหลักที่ถัดมานะคะ สอง เอฟ หนึ่ง สอง แล้วก็ทำพับนะคะ หนึ่ง สอง สาม เกี่ยวหมด เกี่ยวผ่านหมดนะคะ ทำต่อไปให้รอบนะคะ ค่ะตอนนี้เราทำมาได้แปดลายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็จบที่หลักแรกนะคะ เขาก็จะหมดหลักพอดีนะคะ ให้ถัก ซี ที่ตรงข้างบนโซ่สองนะคะ หนึ่ง สอง ข้างบนนี้นะคะ ตรงหลักแรกพอดี ดึงให้ตึงนะคะ แล้วก็เกี่ยวเข้ามาผ่านผ่านห่วงในเข็มนะคะ นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อมาถัก X ไปหนึ่งแถวนะคะ X ยี่สิบสี่ หลักนะคะ โซ่หนึ่งก่อน แล้วก็ถัก X ในหลักเดียวกับโซ่ หนึ่ง นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ทำไปให้รอบนะคะ จะได้ ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ นะคะ ตอนนี้ถักมาได้ ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ แล้วนะคะ แล้วก็ไปถัก C กับหลักแรกนะคะ แล้วเราจะทำแถวนี้กับสลับกับแถวนี้ไปอีกหนึ่งชุดนะคะ โซ่สองนะคะ พันหัวเข็มนะคะ ข้ามหนึ่ง แล้วถัก F หนึ่งครั้ง แล้วก็หนึ่งครั้งนะคะ ในสองหลักถัดมา หนึ่ง สอง แล้วก็ทำพับนะคะ ในหลักที่ข้าม เกี่ยวสามรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม เกี่ยวผ่านทั้งหมดนะคะ พันหัวเข็ม ทำเช่นเดิม ข้ามหนึ่ง แล้วก็สอง เอฟ ในหลักสุดท้ายนะคะ ให้ถัก C กับหลักแรก หลักถัดมาให้ถัก X นะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถักไปให้รอบนะคะ ตอนนี้ถัก X มาครบรอบแล้วนะคะ ต่อไปเราจะถักช่วงของหูกระเป๋านะคะ แถวสุด แถวรองสุดท้ายนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก สี่ เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะคะ โซ่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ข้ามสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงในหลักที่ห้านะคะ ถัก X แปด เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โซ่แปดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ข้ามสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงในหลักที่ห้า สี่ เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ถัก C ที่หลักแรก แล้วก็ถัก X ไปอีกหนึ่งรอบนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ X โดยรอบเลย แล้วก็มาร์กไว้ซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวจบไม่ถูกนะคะ สำหรับมือใหม่นะ ตรงนี้สี่หลักนะคะ แล้วก็ไปถัก X ที่โซ่แปดนะคะ ในแต่ละหลักเลยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และโซ่สุดท้ายแปดนะคะ แล้วก็ไปถัก X ธรรมดานะคะ ในหลักแรกนะคะ หลักนี้นะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ แล้วก็ ถัก X ที่โซ่นะคะ โซ่แรกเลยนะคะ ก็ทำไปแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และโซ่สุดท้าย แปด แล้วก็ถัก X ไปบน สี่ เอ็กซ์ ที่เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ หลักที่เหลือนี่คือหลัก C นะคะ ไม่เกี่ยว แล้วก็ถัก C ติดกับ หลักแรก ดึงแน่นๆนะคะ โซ่หนึ่งตัดไหมได้เลยนะคะ ดึงออกแล้วก็ เกี่ยวเข้ามาหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้ปมเขา ซ่อนลงไปนะคะ ก็เกี่ยวลง อีกช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็เย็บซ่อนด้านในนะคะ ซ่อนด้านในนี้นะคะเอาเข็มเย็บนะคะ ค่ะสำหรับชิ้นงานที่เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะเราสามารถนำไปเป็นพวงกุญแจหรือของชำร่วยนะคะ หรือว่าเอาไปแต่งกับตุ๊กตาก็ได้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็ลองทำกันได้นะคะแล้วก็รบกวนกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ